Yeah. มันเรื่องรูปร่างไม่ค่อยรอด บอกว่ายังไงก็ไปไม่รอด
คุณผู้ชมครับในช่วงปลายซีซั่นที่ผ่านมาจนถึงการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามาโก บัลลินีนะครับลูกครึ่งอิตาเลียนไทยเจ้าของส่วนสูงเกือบสองร้อยเซนติเมตรนี่ฮะรูปร่างของเขานะครับดูหนาขึ้นนะครับมีกล้ามเนื้อที่เด่นชัดเพิ่มมากขึ้นนะครับและจากการวิ่งที่แคมป์กิเลเวเล่รวมไปถึงกลับมาวิ่งที่สนามมาวินสเตเดียมในการเตรียมทีมปรีซีซั่นนั้นเจ้าตัววิ่งดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชทีมงานก็บอกว่า ความฟิตของมาโก้เนี่ยอยู่อันดับต้นๆของสโมสรเมืองทองในกลุ่มนักเตะที่ test กันช่วงแรกๆกันเลยทีเดียวนะครับเมืองทองทีวีก็ไม่ค่อยได้จะมีโอกาสพูดคุยกับมาโก้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนตัวของมาโก้เองก็โฟกัสกับการทำงานของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะรวมไปถึงการต้องเข้ายิมเข้าฟิตเนสทุกๆวันนะครับถ้าเกิดว่างเนี่ยมาโก้ไม่เคยพลาดเลยที่จะไปฟิตเนสนะครับเพื่อที่จะไปเพิ่มเติมให้ร่างกายของตัวเองมีความหนาเพิ่มมากขึ้นมีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่สูงอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมานั่นเองล่ะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับมาโก บัลลินีกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่าครับ
Uh, I mean, I do simple things, you know, go to the gym,
เออ
uh, have a good uh, nutrition.
อืม
That's it. No, nothing, nothing special, you know. It's just, I guess, the that everything co- comes uh, along, you know. You, you do the right work, you work in the gym, you, you eat good, and everything comes. Usually twice every week.
อืม
Twice, yeah, two times. Uh, I know, <laughs> I know, I think, I think nobody, no player likes this, huh? No player, me, me included, but uh, I know it's, it's hard, it's really hard now, but uh, I'm sure for, uh, on the, in the long run, for the season, uh, it will help us, for sure. I think there will be less injuries or less problem with, the, the with fitness, you know. Uh, I, I, I don't know how to explain. I just, maybe I, I came more prepared uh, to pre-season. You know, during off-season I, I worked uh, almost every day in the gym. Maybe that's the reason why. Mm, feels, feels good, you know, uh, knowing that you're in shape and, and you're ready for the season, it's a good feeling, especially after these two years that I've had uh, many injuries, especially at the knee. Knowing that, uh, that I'm ready for the season, I'm very happy.
Uh, I just, I just hope the, the team will, will have an amazing season. You know, I, I'm gonna do everything I can to help, and uh, hope hopefully I can play more games than, than the last uh, two years. And yeah, I just hope uh, the team will have an amazing season.
Okay, thank you, Marco. You speak Thai a little bit.
What, <laughs> what, what should I say?
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ Thank you. โอเค
Thank you.
ตอนนี้ในตำแหน่งแนวรับของสโมสรกิเลนผยองตรงตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ มีนักเตะอย่างลูคัสโฮชา มาโกบาลินี สลิงคารพรหมสุภะ ชาติชายแสงดาว แล้วก็ยังมีนักเตะที่สามารถถอยมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ได้อีกหลายต่อหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัชรพลอินทนี หรือเชิดอรชุนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตำแหน่งในเรื่องของแนวรับตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ย ถ้าไม่มีใครบาดเจ็บพร้อมกันเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการต่อสู้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ของโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้นะครับ เพราะทุกคนดูเติบโตขึ้นมาดูแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในช่วงการเตรียมทีมปรีซีซั่นที่ผ่านมา แอดเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของสลิงคารพรหมสุภะ ชาติชายแสงดาว มาโกบาลินีนะฮะ ที่นอกจากจะต้องแข่งขันกันภายในทีมแล้ว ส่วนตัวเองยังต้องแข่งขันกับตัวเองด้วยนะครับ ในการชนะใจตัวเอง เพราะการฝึกซ้อมต้องยอมรับว่าฝึกซ้อมสองเวลาเนี่ยค่อนข้างหนักพอสมควรในการซ้อมหนักเนี่ยพอทนได้ แต่สภาพอากาศที่ประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมากๆเลยนะครับ ซ้อมเช้าเนี่ยเหงื่อหยดเป็นก๊อกน้ำเลยนะฮะ แต่แน่นอนโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ต้องการสภาพร่างกายนักเตะที่พร้อมสำหรับการต่อกรกับบิ๊กทีมในทุกๆนัดที่ลงสนามนะครับ อย่างที่โค้ชมาริโอเคยบอกกับแอดไว้ว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งกว่าเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทำงานหนักมากกว่าคนที่เขาเก่งอยู่แล้วนะฮะ คือเราต้องฝึกซ้อมให้หนักกว่าคนที่เขาเก่งอยู่แล้วเราถึงจะสามารถไปสู้ไปต่อกรกับเขาได้ นั่นจึงเป็นที่มาของการทำงานหนักมากๆในช่วงปรีซีซั่นภายใต้การทำทีมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ที่ฝึกซ้อมเช้า ฝึกซ้อมเย็นเกือบทุกวัน แล้วก็ในการฝึกซ้อมแต่ละวันก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนั่นเองอ่ะเอาใจช่วยให้กับขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับ เพราะว่าการทำงานหนักผลตอบรับมันจะตกมาที่ตัวนักเตะกิเลนผยองเองนะฮะ อย่างเช่นมาโกบาลินีเนี่ยแอดก็เห็นว่าเขาตัวหนาขึ้น มีกล้ามเนื้อเด่นชัดเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นแหละครับคุณผู้ชม อ่าถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ